สวัสดีครับ แต่ว่าเราจะไปชายหาดกันครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปเล่นน้ำถ่ายรูปกันครับ ไปขึ้นเรือแล้วก็ไปเกาะห้องครับ
อ่าฮะโอเค
ก่อนเล่นทรายไปมั้ยเนี่ย
เด็กๆไปแล้วเดินไปขึ้นเรือกันครับ
อ้ายรองเท้าจมหมดแล้ว ว้าว ใหญ่มาก
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเกาะกันนะครับ นี้เราจะไปหลายเกาะ
ถ้าเราถึงเรือ ที่ไหนล่ะ หลังไหนอ่ะ
เนี่ยขึ้นมาเลยครับ
นี่เหรอ
ใช่ เดินไปเลยไม่เป็นไรเปียกไม่เป็นไร
ไอ้โง่ มาตอนเย็น
อ่า
ก็เหยียบบันได
ครับป้า เคยนั่งเรืออย่างนี้ไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันแค่ไหน เร็วหรือเปล่า
มากเลยครับ ยังไม่ทันได้ไปเลยครับ
เปเปอร์น้ำ สนุกไหมครับ โอเควันนี้เล่นน้ำทะเลสนุกไปเลยนะครับ โอเค สวยไหมครับเด็กๆ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เกาะเหลาดาลิงกันแล้วนะครับ โอ้เกาะนี้คนเยอะมาก
กลัวไหมแจ็คเปอร์ กลัว ระวังน้องตกลงมานะ
ลอยเลยได้ไหมลอยเลยนะลอยเลยนะ ลอยเลยนี่แหละ แล้วก็น้ำมันไปด้วย
เดินเข้าไปได้เปล่า
ไม่สามารถเดินได้ น้ำไปเลยนะ ไปอ้อมไปตรงนี้เหรอ
เดินลงน้ำก็ได้ครับ
แจสเปอร์ นี่เรามาถึงที่ไหนครับ แบมรู้ไหมครับ
ที่เกาะผักเบี้ยครับ
โอเค
เย้
<laughs> แจสเปอร์หนาวอะครับ โอเคไปลงไปเล่นน้ำกันต่อ ไปครับ
เร็ว เร็ว รอพี่ มาค่ะ ไปเอาขึ้นนะไปก้อนหินคืนกันครับ
แจสเปอร์สนุกไหมครับ
เต็มทะเลเลยครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ ครับผมเจอก้อนหินด้วยครับ
อย่าออกไปลึกมากนะครับ
บาย
ครับผม ตอนนี้เราก็ถึงที่เกาะห้องลากูนแล้วนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าไปนะครับ ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่เกาะห้องกันแล้วนะครับ บรรยากาศที่เกาะห้องสวยมากเลย ตอนนี้เด็กๆสองคนหนีไปเล่นน้ำกันแล้ว เดี๋ยวตามไปดูสิ น้ำเย็นไหมครับ
น้ำ อุ่นๆครับ
อุ่นๆเหรอ
ผมเจอหินปะการังด้วยครับ
เห็นว่ากำลังระวังตำขานะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นจุดชมวิวเกาะห้อง 360 องศา มีบันไดทั้งหมด
400 ขั้นครับ
400 กว่าขั้นนะคะ พร้อมหรือยังเด็กๆ
พร้อมแล้วครับ
เมื่อกี้กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เก็บแรงไว้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะลุยกันแล้วนะครับ
ครับ
Let's go
ถึงแล้วเหรอ
ไม่มีใกล้อย่างนี้หรอก เพิ่งเดินมากี่ขั้นเอง
นู่นไงนู่นไง
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ
ใช่ครับ
จุดพักจุดแรก แค่นี้เหนื่อยแล้ว ไปต่อเลยไหมครับ หรือพักต่อ
ไปต่อ
ไป let's go เด็กๆไม่ไหวแล้วครับ เด็กๆ
หน่อยดิแบงค์
เหนื่อยไหมครับ ในที่สุดก็ถึงจนได้ หมดแรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หมดแรงไหมครับ
หมดแรงแล้วครับ
ลองชมวิวจุดสูงสุดนะครับ เป็นไงบ้างครับแบมเตอร์
สนุกมากครับตอนลงสนุกมากครับแต่ตอนขึ้นเหนื่อยครับ
เหนื่อยอ๋อลงไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ โอเค เราไปเล่นน้ำกันต่อดีไหมครับ
ดีครับ
ไปครับ เด็กๆสรุปว่าเราต้องกลับมาที่ห้องกัน
ครับ
เพราะว่าหลังจากที่เราลงมาจากจุดชมวิว 360 องศา แล้วก็กำลังจะไปเล่นน้ำทะเลกันต่อใช่ไหมครับ แต่ว่า
ใช่ครับ
มีคนไปเจออะไรครับ
หอยเม่นครับ
ไปเหยียบถูกหอยเม่น และทีนี้ มีหอยเม่น เยอะแยะเลยตรงโซนที่เขาให้เล่นน้ำ เขาก็เลยปิดโซนนั้นไม่ให้เราลงไปเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ เราก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยกลับมากันก่อน แต่ว่าวันนี้เรากลับมาเสร็จเราก็มาเล่นน้ำในสระที่โรงแรมกัน แต่ว่าอากาศค่อนข้างร้อน เราก็เลยกลับขึ้นมาบนห้อง มาอาบน้ำ เตรียมตัวคืนนี้เราจะไปเขาน์ดาวน์กันปาร์ตี้ใช่ เราจองห้องอาหารไว้แล้ว ตอน3 ทุ่มเราจะไปนั่ง กินอาหาร แล้วก็รอเวลาเขาน์ดาวน์อยู่ไหวกันไหมครับ
อยู่ไหวครับ
เที่ยงคืนเลยนะครับ
ครับ
แจปเปอร์ล่ะครับ
ไม่ไหวครับ
<laughs> แจปเปอร์นอนไปแล้วรอบนึงยังไม่ไหวเหรอ ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเดินกลับมาส่งที่ห้องก่อนนะ ให้นอนคนเดียวดีไหม <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยว เรารอเวลา ไปกินอาหารเย็น แล้วก็รอเวลาเขาน์ดาวน์ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า ทางที่โรงแรมดุสิตธานีกระบี่เขาจะจัดงานเขาน์ดาวน์ยังไงกันบ้าง โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคครับ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืน ตอนนี้เวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับ ก็จะออกมานั่งกินกัน แล้วก็มีดนตรีสด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แบมครับ นับถอยหลังเขาดาวน์แล้วครับ
เป็นชื่อโชว์อะไรครับพี่เจี๊ยบ โชว์ชุดชื่อว่าครับ ชื่อว่าอะไรพี่เจี๊ยบ ทางนู้นเข้าไปก่อนเรา ของเรายังไม่ถึง
Okay, now we have to show you for our present Fire Pyro. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
น้องแบม
Happy New Year for 2022. Woo!
น้องแบม Happy New Year ครับ Happy New Year